นะครับจำดีๆแล้วทีนี้นะครับเจ้าหน้าที่ปล่อยแถวเดินเข้าไป เบรกก่อนนะครับให้นาที ตีถุงพลาสติกออก เอากระต่ายยื่นคุณจะจับใส่ให้ได้
กันอยู่ตลอดนะครับเพราะว่าหนึ่งกับเรื่อง อีกจักหน่อยพระอาจารย์เพิ่นก็สิเปิดโรงทานนะครับครับสองบนส้มสะอาดไปบ้านท่าเหนือ งบประมาณนะครับ แล้วก็ ปี65นะครับ ก็ได้น้องแว่นในซ้ายไป บนน้องบัวนะครับครับผมก็ ขออวยพรนะครับให้ เจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จนะ ปราศจากโรคภัยทั้งหลายนะครับให้ลำลำเรื่อยๆนะครับ
ก่อนอื่นนะครับอยากให้ท่าน นายกนะครับมาพูดนิดหนึ่ง
กรรมนะครับ ขึ้นความสุขให้กับพี่น้องนะครับในจุดในการกินอยู่นะครับแต่ละครัวเรือนนะครับเพื่อแบ่งเบาภาระนะครับ มารวม ในการแบ่งปันไปมาร่วม ในการแจกถุงปันสุขให้กับพ่อแม่พี่น้องเข้า ของในการรักษาความปลอดภัยนะครับในการจัดแถวนะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ทางโรงพยาบาลเมยวดีทั้งสองเขตนะครับ12 คนนะครับแล้วก็มีทาง
ของลำคา เอามา เอาแม่ถือไว้ถือไว้70ไปหา80ดูด้วยเด้อ
เอาคนละผืน
สูง ยกให้ทุกสูง สิถ่ายรูปสิถ่ายรูปให้เจ้าภาพเพิ่นเบิ่ง เจ้าภาพท่านมาจากกรุงเทพเอากล้องมาถ่ายรูปแล้ว เดี๋ยวรอถ่ายรูปก่อนแป๊บนึงยกขึ้นยกขึ้น ยกขึ้น ถ่ายรูปแล้วถ่ายรูป เอาไปได้มันเอาไปขึ้นมองเก่า ของขังต้องเอาไปขึ้นมองเก่าเดี๋ยวสิแถวกันเลยนับไปนะ นับไปนะนับไปนะ
เอา ไม่เป็นไรหรอก แล้ว15นะฮะ70 70ก็ต้องออกมา
70ก็ต้องออกเด้อ
ได้แล้ว
เอานับเดี๋ยวกำลังนับอยู่
เดี๋ยวก่อน
เอายกมือไว้ยกมือไว้ เอาคณะกรรมการเดินเข้าไปเลยเดินเข้าไป15ไปหา70ยกมือขึ้น เดินเข้าไปเลยคณะกรรมการเดินเข้าไป เอา ย่างเข้าไปแจกคนเลย ถ่ายรูป
ถือไว้ถือไว้โอเคครับ
อีกครั้งหนึ่ง ยกมือขึ้น
และที่จะอนุโมทนาจิตใจดี ก็คือจิตใจพี่น้องนั่นคือจิตใจของบุคคลที่ พอสามารถจะสื่อในสิ่งที่ปฏิทั้งนั้นเลยนะเพราะฉะนั้นบุญญาราศีคุณความดีบารมีทำใดก็ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรปนรัสโสยถามณิโชติ รัสโสยถาโตสัพพะโร โค วินาศตุมาเต ภะสเนจังวุฒังปจายโน จัตตารโอธรรม วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอายุวัฏโกตโกยสวัตโกพลวัตโกวันนวัตโกตุสัพพะทาตุขโรขพยาเวราโสยสิทธิภาลาภังโสติภะกยังสุขังพลังติริอายุจวันโนจะโภคังวุติจยภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเภวตุสัพพมังคลังรักขันตุภาเวนัสทาโสติภวันตุเต สาธุพร้อมกันดังๆครับ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ
109นะครับที่มาให้ พี่น้อง เมืองดีร่วมชมนะครับ ร่วมแรงร่วมใจกับ ชาว เทศบาลเมืองดีและก็สำนักงานสาธารณ
ผลของฉันทำเจ้ากรรม นายเวร และเทวันเอาสาธุกับเจ้าภาพลงท่านเอาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายผู้ที่จะ อย่ากินทิ้งขว้าง เป็นของมีค่า หนา กว่าจะได้มา เปลืองแรงเปลืองทุน ขอบคุณท่านที่ ด้วยการทำดี ขอบคุณครับ บัดนามาอีกเด้อ หิวหรือยัง หิวหรือยัง พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง คณะกรรมการพร้อมหรือยังแถวข้างหน้าคณะกรรมการไม่แล้วว่ามีจะลงท่านที่ประกาศเปิดหรอ อยู่ที่ไสอยู่ไส เอาไม่
ยายเมื่อยบ่ครับ
เมื่อยอยู่ค่ะ
เมื่อยแม่นบ่
ค่ะ
นั่งเก้าอี้ครับนั่งเก้าอี้ครับ
เอา ขอประกาศวันนี้วันศุกร์ที่ 29 ตุลาคม พ.ศ. 2500 พี่น้องนะตอนนี้เวลา 16:25 น.
ครับได้ทุกคนครับได้ทุกคนครับได้ทุกคนครับ
ห้อนเดียดก็ห้อนเดียด โอ้พี่น้องโอ้ไปยังโอ้ไปยังสายจำเด้อ เรารับทานแบบความเคารพ รับทานแบบความเคารพ ให้ถือถุงในกระยางออกเลย คณะกรรมการเมตตาทำอยู่ข้างหลังเด้อ ไอ้สเกียงอยู่ข้างหลัง ปล่อยแถวสิบก็ต้องเพลง แถว พี่น้องย่างเข้ามา ทยอยเข้ามาเรื่อยๆ เอาให้เบิดทั้งหลายที่เจ้าภาพร่องการอ่านสื่อคดีหรือบริการสื่อคดีนะครับขอให้พวกท่านโดยเงินล้านเด้อเดินทางไปทางทิศตะวันตกก็ขอให้ตกขุมเงินขุมทองเดินทางไปทางทิศตะวันออกก็ขอให้พ่อขุมทองขุมเงินสุขีสุขังมิสตังใส่ตลอดไปตะวันตกไก่ตกขุมเงินขุมทองตลอดไปเดินทางไปทางทิศตะวันออกก็ขอให้พ่อขุมทอง และขุมเงินหายจากสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยก็ขอให้หายจากสัพพหน้าที่ สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมยวดีนะขอย้ายรถตู้ด่วนคุณหมอเสียวรถตู้ออกขอย้ายรถตู้ด่วน ถ้าเสร็จแล้วเรียบร้อยอสมต่อแถวเลยเด้อถ้าเสร็จแล้วอสม ของเด้อ ส่งในการแบ่งปัน ส่งในความคิดสุขในจิตและสุขในใจสุขในการให้คือโรงทานปันสุขสัญจรทำเพื่อตนเองอยู่แค่สิ้นลมทำเพื่อสังคมอยู่คู่ฟ้าดินพี่น้องถ้าเมื่อนี้ทราบว่ารัชพัฒน์เล่าหมู พระเรา ข้าวเหนียวหมูทอดพระน้ำบุรีพร้อมแซนด์วิชพี่น้องสาธุ เอาพี่น้องอสมไปตัวแถวเด้อโรงทานเราแบ่งกันเราแบ่งกันซึ่งกันและกัน แบ่งปันกันพี่น้อง เดินหน้าอย่างเดียวห้ามถอยหลัง อาขอเชิญชวน หลังหน้า จะเดินทางไปที่บ้านหนองสองห้อง เรียนเชิญเจริญพรเจ้าภาพของท่านทุกคนไปรวมกันที่ บ้านหนองสองห้องอีกครั้งหนึ่ง หลังจากไปเจอกันอีกครั้งหนึ่งเราจะไปปิดท้ายรายการ อยู่ที่บ้านโป่ง ไปปิดท้ายรายการอยู่ที่บ้านโป่ง
ไข่เขาจะบอกไข่เหลืออยู่6ถุงของพระผู้เจ้าคณะอำเภอ ต้องพ่อได้6ถุง
นี่ เบิดแล้วเบิดแล้ว
นะครับ
เบิดแล้ว
ขอบคุณผู้ในการโรงพยาบาลนะครับนายแพทย์หญิงพิเทพพัตุมานะครับเพิ่งให้ไอติม2ถังนะครับนายแพทย์หญิงพิเทพพัตุมานะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ ครับ ขอกราบขอบพระคุณนะครับผู้ในการ ขอบคุณทางสถานีตำรวจ
พอพระท่านบุญช่วย
ครับ
ก็บ่ได้รับความร่วมมือบ่ได้รับ แรงจิตแรงใจ เนี่ยเอาใจใส่จากคณะกรรมการจากพี่จากน้องโดยเฉพาะชาวพุทธของเฮาญาติโยมเฮาบ่ถิ่มกัน เป็นที่ทุกข์ยากให้เขินขาดแรงง่ายพี่น้องเอ้ย กะบ่ลืมสิ่งทำความเพียรรักษาไว้ นะนอกจากพี่น้องคนกันคงจะเคยได้ยินว่าแม่นที่ส่วนแรงขาดแบ่งบ่สมบูรณ์ประเพณีทำบุญพ่อแม่เฮาบ่เคยถิ่ม เอาศรัทธาเป็นดิ่งสลักใจไว้คงที่สามัคคีกันไว้บ่ได้ถิ่มเหตุพ้อง ท่านพระครูสุริยะหรืออาจารย์ต้นเฮา ไปพัฒนากับคณะกรรมการทุกๆท่านทุกหมู่ทุกคณะที่ได้ร่วมกันจัดงานนะโรงทานปันสุขสัญจรขึ้นครั้งนี้เป็นครั้งที่11นะแล้วก็ขออนุโมทนา นำจิตนำใจของพี่ของน้องญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านนะที่ได้นำของมาแจกจ่ายเป็นทานให้พี่ให้น้องเฮาผู้ที่เพิ่นอยู่บ้านไกลทั้งไกลก็ดีนะให้เพิ่นได้มีโอกาสได้ใส่ของนำเฮาใส่ของดีๆเนี่ยยังว่าอาตมายางเบิ่งอยู่แต่ละอย่างนี่ล้วนจะเป็นสิ่งที่ประณีตทั้งนั้นเลยนะเพราะฉะนั้นบุญญาราศีคุณความดีบารมีทำใดก็ตามนะที่ท่านพระอาจารย์พระครูสมุสุริยาสุภัทโทพระอาจารย์ตรวจพร้อมทั้งคณะสงฆ์ ตลอดจนคณะกรรมการญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่าน บ่ว่าสิเป็นเจ้าของโรงทานทุกโรงบ่ว่าสิเป็นญาติโยมที่มาเป็นผู้รับทานในวันนี้ก็ดีเฮาคือพี่คือน้องกันให้หักให้แพงกันความหักความสมัครสมานสามัคคีก็เป็นพี่เป็นน้องอันนี้แหละญาติโยมเอ้ยเสียที่เฮาได้มีความสุขเรื่องกันเนาะ
นายพิชิตเองอินนายกเทศมนตรีตำบลเมยวดีครับ อ๋อพอดีวันนี้ได้ มีพระอาจารย์ต้นนะครับได้จัดงานปันสุขให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลเมยวดีทั้ง11หมู่บ้าน มี พี่น้องมาร่วมแจกถุงปันสุขทุกสารทิศนะครับเป็นญาติโยมของพระอาจารย์ต้นและก็พี่น้องพื้นที่ใกล้เคียงของตำบลเมยวดีนะครับมีพี่น้องมาจำนวนมากแล้วก็โรงปันสุขก็ประมาณ200เจ้านะครับที่มา ให้ความสุขกับพี่น้องชาวตำบลเมยวดีในช่วงโควิดนะครับคือแจกความสุขให้กับพี่น้องนะครับเป็นนโยบายของพระอาจารย์ต้นวัดโป่งนะครับและก็มีความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกับ ชาว เทศบาลตำบลเมยวดีและก็สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมยวดีโรงพยาบาล เมยวดีและก็หน่วยงานราชการมีท่านประธานอสม.อำเภอคุณพ่อธีรศักดิ์เทียนวัฒนามาร่วมงานในครั้งนี้แล้วก็มีท่าน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดท่านพิชิตสนั่นค้า รวมถึงพี่น้องประชาชนและก็ท่านพระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์วัดหนองมงมาร่วมในการทำบุญช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่อำเภอเมยวดีด้วยครับในวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกหน่วยงานที่ให้ความร่วมมือนะครับให้เป็นเกียรติ นะครับที่มาส่งความสุขให้กับพี่น้องนะครับทั้ง 11 หมู่บ้านในวันนี้พอดีมีท่านนายกเทศมนตรีตำบลชุมพรนะครับมาร่วมงานในวันนี้ด้วยแล้วก็มี เจ้าหน้าที่ทางเทศบาลนะครับทั้ง 4 ตำบลนะครับ 4 เทศบาลในเขตพื้นที่อำเภอเมยวดีมาร่วมงานในวันนี้ด้วยครับผม
สจ.ภูชิตถนัดค้านะครับ กับผมก็ได้มา ติดตามพระอาจารย์นะครับ พระอาจารย์นะครับสุริยา เอา ครับ ที่พระอาจารย์นะครับได้เล็งเห็น ความ สำคัญนะครับของพ่อแม่พี่น้องในช่วง โควิดนะครับ ต่างทุกคนต่างลำบากนะครับเศรษฐกิจก็ลำบากนิดนึงนะครับก็พระอาจารย์ก็เล็งเห็นได้มาปันสุขนะครับ ตั้งแต่ตอนเข้าพรรษานะครับเข้าพรรษาจนถึงออกพรรษาเหลืออีก2ที่นะครับพระอาจารย์ก็เลย ต่อให้นะครับต่อให้อีก2ที่นะครับ ก็ขออนุโมทนากับพระอาจารย์ สุริยานะครับท่านได้เห็น ความสำคัญของเรานะครับกับผมก็สนับสนุนนะครับไปทุกที่นะครับกับพระอาจารย์นะครับกับผมขอขอบคุณครับครับ
สจ.ภูชิตธนาคานะครับเอาแบบเร่งด่วนนะครับเนาะพี่น้องทางเมยวดีเฮากระตากแดดนะครับ ก็นมัสการพระคุณเจ้านะครับท่านสจ.ภูชิตนะครับท่านผู้นำนะครับท่านผอ.ประเสริฐบำรุงรถนะครับที่นี้ก็เป็นที่ 11 ครับก่อนหน้านี้ก็ไปที่ตำบลชุมพรนะครับอยู่มา4ที่แล้วก็มาต่อที่เมยวดีนะครับเป็นบุญหลายนะครับพี่น้องเห็นบรรยากาศแบบนี้พี่น้องมาหลายลงท่านกันหลายบ่ทราบว่ามือนี้ยอดอาจจะถึง100เป๊ะปลายหรือจะ200บอนะครับสำหรับโรงทานสำหรับตำบลชุมพรเฮ็ดยอดได้สูงสุดก็คืออยู่ที่150โรงทานนะครับก็ขอสาธุบุญกับพี่น้องไว้ในโอกาสนี้ด้วยครับขอบคุณครับ
เอาไปแจกไปแจก ครบแล้วยัง ผู้ใดได้ผมยกขึ้น คนผ่านถ่ายรูปให้ถ่ายรูปถ่ายรูป ไม่มาถ่ายรูปไปทำไม โอเคเอาลงมาเอาลง
สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ในนามของหน่วยกู้ภัยเมตตาธรรม จุดอำเภอเมยวดีนะคะ ที่ได้มาร่วมช่วยงานของ พระอาจารย์สมุ สุริยาสุภัทโทนะคะ เราก็มาในนามของกู้ภัยที่มาช่วยการจราจรนะคะ มา จัดการจราจรสำหรับงานนี้แล้วก็จัดผู้คนเข้าแถวเรียงคิวสำหรับงานนี้นะคะ เพื่อให้เป็นไปตาม หลักของการป้องกัน
ขั้นที่สองมาในสุกขั้นที่สองรถบรรทุก
โรคระบาดเกี่ยวกับโควิดด้วยนะคะในสถานการณ์ในแบบนี้นะคะ
รถนะครับ
ก็ตอนนี้นะคะเราก็ภาคภูมิใจมากสำหรับ
รถประมาณ 100 กว่าคันนะครับ
การที่เราได้
เหลือขั้นสุดท้ายนะครับสุกขั้นสุดท้ายนะครับสุกขั้นสุดท้าย
ช่วยเหลือผู้คนนะคะ
เอาขึ้นยนต์นั่นขึ้นยนต์นั่น
ในสภาวะวิกฤตแบบนี้นะคะเราได้ทำโรงทานเราได้มาช่วยปันสุขให้กับผู้คนนะคะ
อธิษฐานในเพิ่นซะก่อน
และก็
อธิษฐานในเพิ่นซะก่อน
เป็นการอย่างดีมากนะคะที่ได้ช่วยกับ
ขอบคุณครับ
ผู้คนในพื้นที่ให้เขาได้มีความสุขให้เขาได้มี
โยม
การแบ่งปันซึ่งกันและกัน
เมตตากรุณ
การที่มาในวันนี้นะคะก็จะมีการทั้ง
เข้ามาให้
สุขใจทั้งผู้ให้นะคะและก็สุขใจทั้งผู้รับนะคะ
ข้าพเจ้า
ในขณะของ
ซาบซึ้งน้ำใจ
ดิฉันเองนะคะซึ่งเป็นหัวหน้าจุดหน่วยกู้ภัยเมตตาธรรมจุดอำเภอเมยวดีก็มีความยินดีด้วยเหมือนกันที่ได้เห็นความสุขของผู้ที่มารับทานและก็ผู้ให้ทานในครั้งนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ผู้ข้าขออวยพรให้ สิ่งที่อาตมา เห็นเกี่ยวกับโรงทานปันสุขสัญจรก็เพื่อการเชิญชวน ให้ญาติพี่น้องสาธุชนทั้งหลายอยู่ในช่วงวิกฤตโรงทานจันปันสุขสัญจรนี้ทำขึ้นเพื่อเชิญชวนทุกคน ที่อยากจะร่วมทำบุญสาธารณกุศลก็ดีอันเป็นแนวทางการส่งเสริมทำให้เกิดความรักและความสามัคคีซึ่งอาศัยกิจกรรมนี้เป็นตัวแปรและความผลักดันให้ความรักความสามัคคีในสังคมการนำอาหารนำมาตั้งโรงทานผู้ที่มาร่วมทำบุญงานบุญงานต่างๆงานสาธารณกุศลต่างๆทำให้พวกเราที่ได้อยู่ด้วยกันน่าอยู่น่ามองทำให้โลกสดใสขึ้นในวัตถุประสงค์นี้นะเพื่ออยากให้ รู้จักสงเคราะห์เกื้อกูลในยามลำบาก สองเป็นแบบอย่างในการให้ทาน ในสังคมและชุมชนสาธารณะสามเพื่ออยากให้รู้จักคำว่าหยิบยื่นและมีน้ำใจ สี่อยากให้ ทุกคน ได้รู้จักมุ่งทำลายความตระหนี่และรู้จักแบ่งปันนี้คือในความคิดของอาตมาอาตมาคิดอย่างนี้อาตมาเองก็พระครูสมุห์สุริยาสุภัทโทพระฐานานุกรมหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดก็ขอ เชิญชวนแล้วก็บอกญาติโยมสาธุชนทั้งหลายในการวันนี้